ครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมซันนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Arena Breakout นะครับ ก็วันนี้ผมโคตรตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่ามันอัปเดตใหม่และ ทุกคนก็จะสังเกตใช่ไหมครับ เห็นไหมมันมีภารกิจเนื้อเรื่อง อันนี้ Bat House นะครับ มีอีเวนต์ด้วย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่น อันนี้มีโหมดง่ายกับปกติแล้วก็ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดง่ายก่อนนะครับ โอ้นี่ไง มีผู้นำด้วย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง โอ้ มีวี โอ้ โคตรชอบเลย เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง หน้าตามันน่าสนใจมาก เข้ามาปุ๊บมันอัปเดตเลย โอ้ มี cutscene เนี่ยนะครับ
A large cargo plane flying over central Pomona has been strongly opposed to U.S.
อ๋
global weapons exports. And we
อพวกนี้มันยิงระเบิด
Department of Homeland Security released a statement denouncing the
มี What
Lightbringer, this is Alpha. On site. Over.
อัลฟา2ผู้นำทาง สัญญาเอ้ย
Lightbringer received.
มาแล้ว
Location confirmed.
โคตรชอบเลย cutscene นี่
Proceed to position 1. Over.
มาเลยผม
Lightbringer to Bravo. Update position.
เป็นตัวเลย
Over.
This is Bravo.
เฮ้ยผมชอบว่ะ
Small hitch.
นี่คือบราโวมีปัญหาเล็กน้อย
Already in position. Out.
ประจำ ตำแหน่งแล้วเปลี่ยน
All units, mission brief as follows. Destroy perimeter AA and locate additional systems.
ทุกหน่วยก็สรุปภารกิจอันนี้ทำลายบริเวณรอบๆ AA
Stop Renoir at all costs and protect Lightbringer carrier A.
เฮ้ยอะไร อ๋อ มีแสงไฟด้วยอ๋อ ไอ้พวกนี้ตรวจจับ
Alpha received. Over.
ว่าทราบ แล้วเปลี่ยน
Bravo received. Out.
โอ้โห มากันแค่2คนจะรอดไหมเนี่ยครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมรอดนะครับ เฮ้ยค่อนข้างโอ้โหฟ้าผ่าด้วย โอเคขึ้นไปนะรอเนี่ยนะหัวหน้า ขึ้นไปก่อน เราช่วยดูตรงนี้ครับค่อยๆนะ ก็ใส่ชุดอะไรครับ พรางตัวเหรอค่อยๆนะหัวหน้าระวังโอ้ระวังระวังแสงไฟเฮ้ยเอาเลย สวยนั่นแหละ โอ้ มีปืนพกเก็บเสียงด้วยโอเคโอเค เอาจริงนะถ้าผมนี่ผมจะยิงเลย โยนศพลงมาด้วย
Others leaving the AOE. Strike team, ready to move in. Hawks on standby.
Hawk 1, copy that.
Over.
Over.
อ๋อผมทราบแล้ว โอ้มีผลิตด้วยโอ้โคตรเจ๋ง ผมว่าเขาทำดีมากเลยนะครับ อันนี้เราน่าจะอยู่ที่คลังแสงนะครับแถวๆนี้
Lightbringer here. Weather's off site. Good luck out there. Over.
โอ้ยมีรถด้วยสวยละ มีการรับโปรเจคเตอร์ มีซันเดนนี่ซันเดี๋ยวอ้าว ระวังแสงไฟ
Stay out of the spotlight while this mission's over.
ตามฉันมา มีอะไรบ้างเนี่ย ขอเช็คดูหน่อยครับ มันเท่ดัน โอ้ นี่ M110 มีมีดด้วยฮะ มีปืนด้วย
Entering the tunnel. Proceeding as planned.
กำลังเข้าอุโมงค์ สวย
Lightbringer here. Strike team to 8.1.
โอ้มีด
Time to make your delivery.
ค้นศพได้ไหมข
Hawk team,
อค้นหน่อยนะ ครับ
and stand by.
มีอะไร โอ้โห มีอะไรเลยมีด โอ้ เฮ้ยมีดสวยแป๊บนึงนะดูโคตรเท่ skin นี้ใช้ได้ เดี๋ยวผมใส่ชุดดำน้ำมาเหรอ เดินผ่านอุโมงค์เข้าศพเอ้ย
Stay alert.
โอ้ย ผมจะยินอ่ะแล้วผมวิ่งเข้าไปผมยินเลย ไม่เป็นไร ดูมีดสิกลัวมีดแบบ โอเค ไปแล้วครับ รอด้วย เฮ้ย เจอคน เจอคน เจอแบบนี้ผมยินแน่นอน ใครอยู่ตอนนั้นอ่ะ สวย นั่นอะไรเนอะ นั่นอะไรเหรอ เข้ามาดิ ยินนะ ไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อครับ สวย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 ระวังระวัง
Lightbringer to all teams. Sit rep.
โอ้ยโอ้ยผมโดนยิงผมโดนยิง
We hit heavy resistance, but it's manageable. We'll need a minute. Next
เข้ามาดิ
If your people can't handle it, let somebody more competent take charge. Over.
มีคนอยู่ข้างบน หัวหน้ายินนั้น เฮ้ย ไหนวะ ยิงโดนเข้าหัว เฮ้ย เราเจอละ ว้าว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  เหมือนมันเป็นภารกิจนะครับ ให้เรามาวางอะไรสักอย่าง เอ๊ะอย่าโดน VSS สอยหัวไหม โอ้โห เฮ้ย ชอบเจ๋งอ๋อ มันเป็น น้องก้อนอะไรดิ เฮ้ย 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 ยิงเลยไม่ต้องเลนเลย แล้วกอดฉันจะพันแล้วด้วย ให้ตายสิ เกือบไปแล้ว โอ้โหวางระเบิดเยี่ยมเลย <laughs> ระเบิดเวลา สวย เอ้ย easy ฮะ
Alpha to Lightbringer.
วันนี้ผมเล่นโหมดง่ายก่อนครับ
Over.
โอ้ N110
Bravo to Lightbringer. Same. Over.
โอ้นี่ใช้อะไรนี่ โอ้นี่แบตเตอรี่เนี่ย
Lightbringer to Bravo. Continue with delivery.
ผมดูกระสุนก่อนนะครับ
Alpha, proceed to radar station and prepare to make your repairs.
อันนี้ N110 เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ผมใช้วุ้น
Where did they find those guys in Bravo team?
ทีมบอบนี่ไปหาคนมาจากไหน
They look tough. Don't talk much either.
คิดแล้วไม่ค่อยพูด
Keep your distance if you can. They are good people. Not that we are either.
เกือบว่างเปล่า ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนกระสุนก่อนนะครับ บินเลยหัวหน้า เข้ากลางกระบะเฮ้ย ไอ้นี่ก็จริงอยู่นี่แหละ เอาปืนพดสอยหัวซะเลยสอยมะม่วนนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะระเบิด ค่อนข้างจะแหลกนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันไปได้ดีอยู่ ชั้นบนสุดของสถานีเรดาร์โอเคเตรียมตัวเลย พวกนายโดนท่านสอยมะม่วนเนี่ย
Alpha to Bravo. On approach to radar station. Over.
ใกล้ถึงสถานีเรดาร์เปลี่ยน
Bravo. We're on alarm and radio. We'll rendezvous shortly. Over.
โอ้ยระวังระวังระวังแสนแสน นั่นไงฉันเจอคนละ สวย โดนนะยิงบ้าน นี่ เข้ากับบานเลย ไป ไปเร็วนะ
Heavy guards.
ไปแล้วผู้นำบุ๊บ อ่าฮ่าโอ้ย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  ถ้าเข้าหัวเฉย เฮ้ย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 ไอ้ นี่นี่นี่ยิงขาเลย หัวหน้านี่บูอย่างเดียว โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าไปไหนละ ขึ้นข้างบนหรือขึ้นข้างล่างผมไม่รู้นะครับเฮ้ยเอาไอ้หวัดดีไอ้หวัดดีไอ้หวัดดีโอ้ปืนเจ๋งดีนี่ฉันต้องการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีโล่มันมีโล่เอา อะไรอ่ะทำไมตายง่ายจัง โอ้ตกใจหมดเลยผม เอา โอ้โห กามแล้วไงผม ไม่เป็นไร เฮ้ยเพื่อน ดูปืนหน่อยมีอะไรบ้าง โอ้เจ๋ง กระเป๋าสีสวยดีนี่ ตอนนี้นะครับหัวหน้าเฝ้าทานให้ผมหน่อย เอามาเผื่อนะครับ โอเคกระสุนจะหมดอีกโคตรดีเลยผม
Only 2 minutes left. We need to get moving.
Lightbringer, come in. All in position.
อ๋อมีแฉลง
Lightbringer here.
จะงัดแงะอะไรสัก
Received.
อย่าง
Bravo arriving shortly. Over.
Bravo in position. Friendly's coming.
เฮ้ยใครอ่ะ
Pretty quick.
อ๋อหัวหน้าอีกคนนึงมาสวยเอ้ยนี่มันโกนหรือเปล่านี่
All set.
ทุกอย่างเรียบร้อย
3, 2, 1.
เอาเลย
Operation underway.
อ๋อคือปิดไฟ ตัดสวิตช์ไฟกดระเบิด ตูม
555. ETA 90.
มาแล้วครับเตรียมตัวเลย มาดิอยู่ไหน สู้เหรอ
Cover the west side. They're attacking from the bunker.
มันโจมตีบังเกอร์ไหนวะ SD เลยผมเฮ้ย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 อยู่ไหน มาดิ โอ้ หัวหน้าระวังหัวหน้า ผมมองไม่เห็น เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอาหัวเอ้ยจะตาย ตะวันตกพวกมังลามาไหนตะวันตก เฮ้ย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  โอ้แขนทั้งแขนทั้ง ไอ้ปาดยิงทีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรักษาก่อนรักษาก่อน โอ้นี่จุลมุนโอ้ยยิงอยู่นี่แหละยิงอะไรนักหนา กลางกระบาลเลยเราไม่มีเวลาออกมาเลยไม่มีหรอกที่งาน สวยสวยสวย
Hawk 1 en route. Hang tight. We're swooping in. Hawk 1 on approach. Looking for your posse. Over. Damn! This thing is broken. I need a flare position. Hawk 1 unable to confirm posse.
นี่ก็ยิงอยู่นี่แหละใช้แต่ลูกซองยิง
Get over here, send the signal.
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย ปื้ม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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก่อพังก่อพัน ยิมพู ยิมพูไปยังตำแหน่งกำหนด เอาแล้วนะฉันจะกดยิมพูแล้ว
Here, send the signal.
ตรงนี้ ส่งสัญญาณเร็วสวยเรียบร้อยครับ มันจะเข้าถึงเรียบร้อยแล้วล่ะ ยืนยันตำแหน่ง โอเคน่าจะมีคนโอ้เฮลิคอปเตอร์โอ้ my god เฮ้ยโคตรเท่ เร็ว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  สวยสวยสวย
In position.
อ๋อส่งไปตำแหน่ง โอ้โอ้เดี๋ยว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 มาแบบโอ้สอง สามลำเลยเหรอ โอ้ เรามีคนมาช่วยเหลือละ กระสุนหมดอีก บ้าเอ้ย เอาละครับได้เวลา
Grab those supplies, but hurry. I'm not falling behind.
แล้วเอ๊ะพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยไม่เป็นไร
This guy's interesting. Check it out.
ไอ้หนุ่มนี้น่าสนใจดี
Let's go. Form up on me. We'll enter from the site.
ถามจะมาก็ว่าแซ่ซึง จะว่าเฮ้ย airdrop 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 ขอบใจเพื่อน thank you หลาย ต้องการเปลี่ยนเกาะเกาะเวลเอ้ยเจนเจนเจนเอามาเลย นี่อะไร หมวก
Form up on me. We'll enter from the site.
หน้ากากกันแก๊สเวอร์ชันไหนวะเนี่ยสวยจังเลยอยากจะไปขาย เจนเจนเจนโอ้เกมนี้สนุกดี โอ้ผ้าพันแผลเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอามาให้หมด มีเท่าไหร่เอามาให้หมด โอเคโอเคหมดยัง ถ้ามีกระสุนนะถ้ามีกระสุน ต้องการกระสุน อ๋อโอ้โห โอ้ระเบิด เยี่ยมได้เวลาเอาแล้วเอาแล้วแล้วครับพี่ชาย ไอ้พวกนี้โดนสอยมั่วๆแน่เลย เอาละพวกเราฉันพร้อมลุยแล้วเว้ยไปกันโลดกระสุนหมดเก็บกระสุนนี่อะไร เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับสู้ครับ ต้องจับเข้าของนะครับอันไหนไม่ได้ใช้ทิ้งออก กาดจนชอบเขาใส่ป้องกันรักษา แต่ซึม จากตะวันออกตอนนี้เป็นตะวันออก โอ้มีดเท่ดีอยากได้นะ เท่เหมือน
Hey, mate,
มันคมมีดแบบ
Take them out or ignore them. Your
เจออะไรไหมเจออะไรไหม แป๊บนึง ไม่มีเคลียร์เคลียร์ ระวังกันให้ดีควบคุมกันแสนนั่นไงเจอแล้ว เฮ้ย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 ไอคนที่อยู่ข้างบนน่ะแน่จริงก็ลงมาดิ
What are they up to?
นี่กำลัง
Launcher's spawn for this month.
เห็นว่ามีแผนปล่อย มิสไซล์
Target. Make it.
ไปทัน
They're giving up just like that.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
Stay quiet.
โอ้ แอบไปก็ไม่มีประโยชน์โอ้ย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 อุ้ยไอ เกือบตาย เฮ้ย ยิงอะไรนักหนายิงอะไรนักหนา ขอบใจครับ โอ้แขนกระดูกพรุนมือหมดเลย แป๊บนึงนะครับหัวหน้าสักครู่สักครู่อ้าวไม่รอเลยเฮ้ยไม่รอเลย อ๋อมันมีเวลาภารกิจด้วยโอ้โห อย่างนี้ก็ได้หรือ โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ไวนะครับ อันนี้ นั่นละสวยยิงไปเลย เอาจริงๆนะคันแสนนี่ผมไม่ค่อยถนัดเลยครับตายบ่อยมากตายประมาณ 3-4 รอบแล้วมั้ง ไอ้พวกนี้ใช้อะไรขอดูหน่อย โอ้ปืนนี่ SBDS อันนี้มันปืนของเฟสนี่นะ reload กระสุนยิงเลยยิงเลย เจอไหมเจอไหม เคลียร์เคลียร์ ตอนนี้เหมือนน่าจะออกแบบมาอย่างนี้ อันนี้นะเช็คกระสุนก่อน กระสุนกุโรโม โอเค20 นัดเข้ามากระสุนหมดเม็ด ไปแล้วครับ แหมต่อเวลาให้เราซะด้วย เวลาทำภารกิจ เปิดประตู อย่าขยับ
Alpha to Lightbringer, we're in the bunker.
ก็ฉันอยู่ตรงไหนพวกเราอยู่ใน
Moving to control room.
บัง
Holbach should be on the second floor, if our intel's correct.
Copy. We don't know what's in there, Alpha. Be careful. Over.
เปิดมาแล้วก็เจอคนเลย เอาระเบิดไปกิน ระเบิดไปกิน ไว้ เพิ่มเข้าหัวนี่ เลยอ้าวโอ้โอ้โอ้ไปนี่เปิดตัวว้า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 ว ไปไปไปเพมาแล้ว อะไรไม่กลัว เข้ามาดิครับพี่ชาย นั่นแหละนั่นแหละตีบัสตีบัสตีบัสสวย เคลียร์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 ทางนี้เคลียร์ หมดแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่มันหมวกโอ้โหโคตรเท่ เปลี่ยนเลยได้ไหมเนี่ย เห็นหมวกแล้ว ใช่ โอ้โคตรเท่เอาละได้เวลาใส่หมวกนี้ละ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ มันอย่าใส่ เอาละ ข้างบนครับข้างบน
Alpha to Lightbringer. We've got some good stuff from the welder's workshop.
ยิงอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย ครับ โอ้ฉันตายทำยังไงดี ไปแล้วครับไปแล้วครับ ดูหลังอยู่ โอเคโอเคผ่านผ่าน ก่อนผมจะแตกนะครับปัญหา มีคนอยู่มีคน ผมจะเข้ามาครับ เล็งไว้เลยเล็งไว้เลย อะไรเข้ามาหรอเข้ามาหรอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบใจครับหัวหน้าเกือบตายไอ้บ้าก่อทั้งมัน
Find the terminal. You get the data. I'll cover the outside.
สวยสวยสวย ใช้งาน สวย cutscene มา
Hurry up. We're running out of time.
เดี๋ยวเข้าแล้วไม่มีเวลาแล้วใส่ ฮะเดี๋ยวแผ่นดิสเฮ้ยผมมาแผ่นดิสมาจากไหน
Alpha, Bravo coming in.
อัลฟาบาโบกำลังไปขอย้ำฝั่งเดียวกันกำลังไป เฮ้ยใครวะนะ
Are we done yet?
อ๋อกดจังหวะเสร็จแล้วยังเราต้องไปกันแล้ว
We need to go.
You almost missed the party.
คุณเกือบพลาดปาร์ตี้นะเนี่ย
Relax. We're supposed to be professionals.
ใจเย็นๆเราควรเป็นมืออาชีพสิ
Livebringer here.
ผู้นำพาสายระหว่างผู้ท่านเชื่อมกำลังพูดกลับไปที่บังเกอร์สองกำลังทันทีฮอตหนึ่งจะออกใน1 นาที หมายความว่ายังไงมันมีเวลาเหรอ โอ้มีคนมา เพราะฉะนั้นรีบลงไปเลย ให้ไวเลย ผมได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ครับ เฮ้ยคน ออกไป อ้วนนี้ มุมกล้องผมไม่ค่อยได้นะครับตอนนี้โอเคสู้ยิงไปก่อนนะครับ ไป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  go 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 เอ้ย หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า เออ
Hawk team lifting one mic.
ทีมฮอกกำลังจะไปอีก1 นาทีเปิดประตู หมุนเร็วหมุนเลย
Ready for extract.
ทีมฮอกพร้อมถองกำลังไปที่จุดนัดพบทีมสองลันตามแสงสีแดง ไปไปไปสวยสวยสวยโอ้โหกำลังสู้กันอยู่ทีมหนึ่งยิงทีมสองกำลังแล้วทีมสองเฮ้ย เฮ้ย What the hell อะไรอ่ะ อย่าโกรธกันเลยมันคือธุรกิจไม่ว่ากันเฮ้ยไอ้บ้า เดี๋ยว โดนหลอดเหรอ
But it wasn't meant to end like this.
เสียดายที่ตาย
A shame you'll miss Renoir's big moment.
ไม่ทันเทศกาลสำคัญของเรื่องงัวไปเฮ้ยไอ้พวกที่
It was a pleasure.
เอ้ ยจะ ยิงกันไอ้บ้าเอ้ย
Until next
มันหลอดเราเหรอ เอ้ย เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมันปล่อย มิไซ เฟซบุ๊กกรแขนตัว สาบสูง อ๋อเรียบร้อย อ๋อเราโดนหลอดเหรอ คือมันหมายความว่ายังไงครับคือเราโดนหลอดเหรอ ผมยังไม่เข้าใจนะครับผมไม่เก็ต คือถ้าใครเล่นแล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับ เอาไปนว่าผมยังงงอยู่นิดนึงว่าทำไมไอ้นั่นถึงฆ่าเรา โอ้โห สรุปคือยังไงผมโดนมันหลอดเหรอครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นแบบเอาปกติแล้วกันนะ ว่ามันจะเป็นไง ผมอยากลองดูปกติหน่อย ต่อ ในแบบว่าลองเอา เราลองเอาปกติก่อนอันนี้เป็นไง ง่ายๆเราลองเอาปกติก่อน แต่ผมไม่เข้าใจทำไมเราถึงโดนเอาเป็นว่านะครับก็ ถ้าใครเล่นและเข้าใจเนื้อเรื่องก็ บอกผมด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ไว้ด้วยกันครับแล้วผมก็จะลองไปอ่านดู โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายครับผม งงมากเลยครับว่ามันคืออะไรกันเนี่ย